สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ StringPlay วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าในช็อป StringPlay ของเราว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่บอกไว้ตอนนั้นที่เราจะรีวิวนั่นก็คือเจ้า Whales Whales นะครับ Whales คืออะไร Whales เป็นลูก 4A ของ ADEGLEYOYO ADEGLEYOYO เป็นแบรนด์จากประเทศไต้หวันนะครับ ก็อันนี้คือลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้ ในตัวแบรนด์นี้เนี่ย CA เนี่ยจะทำออกมา 2 ลูกนั่นเองก็คือ Rocks อันนี้คนละลูกกันนะ Rocks อันนึง Whales อันนึง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง Rocks เนี่ยเราไม่มีขายแล้ว แต่ ตัว Whales เนี่ย เรามีขายสินค้าตัวนี้เนี่ยอยู่ใน เพจของเรานะครับ ก็กล่องก็จะข้างนอกสวยงามนะครับ เป็นกล่องกระดาษ แล้วก็มีเขียนสติกเกอร์ว่า Whales เป็น รูปปลาวาฬนั่นเอง ส่วนข้างในนี่ ข้างในออกมานะครับ จะมีโยโย่หนึ่งลูก สีน้ำเงิน ตัวโยโย่ Whales เนี่ย จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมด ทั้งหมดเลยทุกลูกเป็นสีน้ำเงินไม่มีสีอื่นเลย เดี๋ยวข้ามไปก่อน ข้างในที่จะได้แถมมาคือเชือก 1 เส้น หรือ 2 เส้นหรือ 3ทำไมมีเชือกเยอะจัง มีให้เชือกมา 2 เส้นนะครับ แล้วก็เป็น spacer ให้อีก 2 ชิ้น เป็น spacer ที่สำหรับเอาไว้ เปลี่ยน ความกว้างของเจ้าตัวลูกตัวนี้นะครับ โอเคต่อไปนะครับ เราจะมาดูสเปคของลูกนี้กัน เจ้าสเปคของลูกนี้เนี่ย มันจะเขียนไว้ ใต้กล่องอยู่แล้ว มีทั้ง Rocks และ Whale เขียนไว้ข้างๆกัน ก็คือเจ้า Whales เนี่ย หนักอยู่ที่ 71.0 นะครับ แล้วก็เอาอันที่สำคัญสำคัญดีกว่า diameter อยู่ที่ 77 มิลลิเมตร ความกว้าง อยู่ที่ 52.2 52.2 นะ แล้วก็นี้ 77 แล้วก็ bearing เนี่ย เป็นตัวเนี้ยจะไม่เหมือนตัวอื่นก็คือจะเป็น bearing size C แต่ว่าเป็น slim slim size C นี่เป็นยังไง ให้ดู ปกติ size C เนี่ย มันจะหนาเราไม่มีให้ดูอะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น size C แต่ว่ามันจะเล็กลงมาแบบประมาณ3/4ของจริงนะ ประมาณขนาดประมาณ3/4ของจริง ก็จะเล็กลงมาหน่อย แต่ว่าเป็นไซส์ C ให้ฟังเสียงลูกปืน ค่อนข้างดี แล้วตัวนี้เนี่ยเป็น ซิลิโคน pad นะครับ ไซส์มาตรฐานเลย แล้วก็จะมีเป็น spacer ตรงนี้ที่สามารถจะเปลี่ยนได้ ข้อดีเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยแกนใหญ่มาก ให้ดูแกน แกนโคตรใหญ่ นี่ แกนใหญ่และหนามาก แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถือได้ว่าเป็น 4A ที่มีความทนทานสูงมากๆ ทนเหี้ยๆทนชิบหาย มันมีคลิปตอนที่เขาโปรโมทตอนแรกๆอ่ะ เอาลูกทั้ง Rocks ทั้ง Whales เนี่ย มาแบบโยนเล่นเสร็จแล้วก็โยนทิ้ง มีเอารถมาทับบ้างมีอะไรบ้าง บอกเลยว่าไม่พัง <laughs> ไม่พังจริง แล้วคือ มันทนจริงๆนะ ดูจากตัวเจ้าพลาสติกตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่เล่นมานะไม่เคยหักไม่เคยแตกเลย แล้วก็แกนเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆ ซึ่งโอกาสที่จะแกนจะหักเนี่ยน้อย น้อยมาก และอีกอย่างหนึ่ง แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่พี่ฮานเองใช้เมื่อตอนปี 2012 พี่ฮานใช้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวนี้เป็น Rocks Rocks จะสีขาว Rocks เนี่ย ข้อแตกต่างจาก Whale ก็คือมันมีน้ำหนักที่มากกว่านั่นเอง แต่ว่าน้องๆสามารถดูสเปคได้ด้านหลัง แต่มันค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะ Rocks เนี่ยจะหนักกว่า แล้วก็แคบกว่า ถ้าเทียบจากตรงนี้นะ Whales เนี่ย จะกว้างกว่า นิดเดียวอ่ะ ไม่เยอะมาก ไม่เยอะเลย แต่ Rocks เนี่ยหนักกว่า Rocks เนี่ยเป็นลูกแรกที่พี่ฮานใช้แข่งขึ้น Thailand National แล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทยครั้งแรก ใช้ลูกนี้ เอาขึ้นไปแค่ 3 ลูกเท่านั้น ถือว่าเล่นดีมากแล้วทนมากนี่กี่ปีแล้วเนี่ย ทนแบบทนมาก ทนจริงๆบอกเลย ก็แนะนำนะสำหรับน้องๆที่อยากจะเริ่มเล่น 4A ตัวนี้เนี่ยเราก็มีขายแล้วในเว็บ store ของเราเป็นในเพจของเรานะ เดี๋ยวเราเช็คราคาแป๊บนึงจำไม่ได้ ราคาอยู่ที่ 2,770 บาท 2,710 2,770 บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นราคาที่ประมาณกลางๆ ราคาเนี่ยสำหรับ 4A ถือว่าโอเค เพราะว่าวัสดุที่ทำเจ้าตัว 4A เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกเดอริน ซึ่งมีความแข็งแรงและทนทานมากๆเลยทีเดียว ไม่เหมือนกับพวกพลาสติก PVC หรือเหมือนพวกพลาสติกกะละมังที่เขาใช้กับพวกลูกถูกๆอ่ะ พวกนั้นอ่ะจะพังง่าย แต่บอกเลยว่า Adegleyyoyo เนี้ยเจ๋งถือว่าเจ๋งมาก เดี๋ยวเราจะมา test การเล่นกันดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าดีเพราะว่าเคยลองเล่นแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเชือกแป๊บ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเล่นเลยแล้วกัน โอเคไหม โอเคครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นการรีวิวในการเล่นถือว่าเล่นดีเลยทีเดียว ระบบในการ regeneration หรือว่าระบบดึงกลับของมันเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีค่อนข้างดี ชอบตรงที่ น้ำหนักเนี่ย มันไม่หนักเกินไป น้ำหนักอยู่ที่ 71 ถือว่าโอเคสำหรับลูก CA นะ ถ้าประมาณ 80 เนี่ย จะเริ่มถือว่าลูกเนี่ยเริ่มมีน้ำหนักขึ้นแล้ว น้องๆที่ชอบเล่นแบบ speed เยอะๆ ตัวนี้ก็คือแนะนำมากเลย ถือว่าเล่นดีนะ โอเคเลย ข้อดีของมันเนี่ยคือเป็นลูก CA ที่ทนมากจริงๆ ทนมากๆ จากที่บอกก็คือแกนของเขาเนี่ย ใหญ่มากๆ แล้วเบ้าแกนของเขาเนี่ยใหญ่มากๆ แล้วตัวเนี้ยแกนเนี่ยสามารถถอดออกมาได้นี่ ถอดออกมาแบบนี้ ทนมากๆในการรับแรงกระแทกเวลามันตกเนี่ย แล้ว คือถ้าสมมุติว่ามันเกิดวันดีคืนดีแกนมันหักขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะ หาซื้อแกนมาเปลี่ยนใหม่ได้ทันที ตามร้านช่างวัสดุอะไร เอาไซส์ของเจ้าตัวแกนเนี่ยไปให้ที่ร้านแล้วก็สามารถซื้อมาใส่ใหม่ได้ ก็เล่นต่อได้ไม่พัง นอกจากเจ้าตัวพลาสติกเนี่ยจะแตกหรือหักออกไปเอง ซึ่งโอกาสนั้นน้อยถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวสำหรับลูกเวลส์หรือร็อกตัวนี้ เพราะแม่งทนจริงๆ ทนโคตรๆ กับราคา 2,770 บาท ค่าส่งอีก 100 บาท เป็น 2,870 บาท คุ้มและถูกมากๆสำหรับน้องที่อยากจะลองเล่น CA หรือฝึกเล่น CA หรือคนที่เล่น CA เป็นแล้ว อยากจะลองลูกนี้ ก็แนะนำครับเล่นดีมากๆเลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้ก็เราจะมาจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เราก็รีวิวกันง่ายๆนะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจของเราได้ ก็ใน YouTube เนี่ยบอกเลยว่า เราจะอัพคลิปลงใน YouTube แต่ตัวคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยสะดวกที่จะตอบ เราจะสะดวกแล้วก็ตอบคำถามน้องๆเนี่ยผ่านทางเพจมากกว่าก็ให้น้องๆเข้ามา สอบถามในเพจแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ ก็เจอกันครั้งหน้าว่าเราจะเอาโยโย่อะไรมารีวิว วันนี้น้องๆบางคนพี่โฟกไม่อยู่ พี่โฟกก็อาจจะมาในคลิปหน้าแต่คลิปนี้เนี่ยเพราะเป็น CA ก็เลยให้พี่ฮานรีวิวแทนนะครับ โอเค งั้นไว้เจอกันคราวหน้าว่าเราจะมีอะไรอัปเดตแล้วก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับ แล้วก็ใคร เชือก Kitty String ใครยังไม่มีนะครับ บอกเลยว่าเชือก Kitty String แม่งเจ๋งมากๆเลย เส้นละ 7 บาทเอง แต่ต้องซื้อ100เส้นนะ ก็คือกล่องละ 700 บาท ตกเส้นละ 7 บาทเองถูกมากๆสำหรับคนที่ซื้อแยกก็ขายเป็นชุดชุดละ 10 เส้น 10 เส้นก็ 100 บาทนะครับ แต่ละสีโอเค เรามีหลายสีมากๆ โอเค งั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เจอกันคราวหน้านะครับ ว่าเราจะเอาลูกอะไรมารีวิว โอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย